เคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ วันนี้ก็จะมารับประทานส้มตำกับขนมจีนน้ำแจ่วเช่นเดิมนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ได้ ดอกแคมา จาก บ้านพี่สาวเพื่อนปลูกไว้แถวคันแทนาเพื่อนแล้วก็ หมากลิ้นฟ้า เพิ่งเคยทานเป็นครั้งแรกที่ทานสดปกติจะต้องเอาไปย่างเนาะไปเผานะคะ เพื่อนๆเอามาทานกับลาบ ปลาตองอร่อยมากเลยเราชอบ ทานสดๆมันก็จะออกรส ขมๆนิดนึง หวานเป็นลมขมเป็นยาเพื่อน อืม อืม อร่อยมากเลย ขนมจีนน้ำแจ่ว ยายแสบเป็นคนทำ <laughs> อืม เห็นตำมะเขือไหมเพื่อน <laughs> ใส่มะเขือเยอะๆ อืม จริงๆตอนเป็นสมัยเป็นเด็กๆแม่เคยพาตำส้มตำ แล้วเอาขนมจีนใส่น้ำยาขนมจีนนะล่ะเพื่อน ราดลงไปใส่อร่อยนะ อืม ไม่น่าจะใช่ตำส้มละ ตำมะเขือ อืม เพื่อนขาอ่อนจะอร่อยมากเลย อืม ลวกกระดอกแคนี่อร่อยมากเลยนะ อืม เยอะมาก ภาษาอีสานบอกว่าผักเสริม ทานกับ ลาบนี่อร่อยมากเลยนะเพื่อนมันจะหอมกับขนมจีนน้ำ เอ่อน้ำบัวขนมจีนสูตรเวียดนามนะคะมันจะหอมมากเลย อืม อร่อยมากเพื่อน อืม นะ ดูด้านหลัง อืม อืม มีข้าวเม่าด้วยนะเพื่อน แก้เผ็ด ถุงละยี่สิบบาทค่ะ <coughs> ราดน้ำขนมจีนเข้าไปอีก อืม อร่อยเพื่อน อืม ดูตา อืม ก็จะขออนุญาตอำลาลาจากเช่นเดิมนะคะ จากช่องเล็กๆน้อยๆช่องตุ๊กติ๊กแฟนเพจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอด้วยนะคะอร่อยมากเลยเพื่อนขออนุญาตไปก่อนนะคะ